อยู่กับผมโคมิฟูจิวาระอีกแล้ว คลิปนี้ กูขอมานั่งบ่นหน่อยดิไอ้เหี้ยแม่ง นั่งบ่นหน่อยไอ้สัตว์ มึงเป็นเหี้ยอะไรกันนะไอ้แม่งมึงก็ไม่หยุดกับกูอีกนะไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย โอ้ยสัตว์ แม่ง ไอ้เหี้ยสมองไม่ถึง 84,000 เซลล์มึงอย่ามาพูดไอ้เหี้ยแม่งไม่แน่จริงก็บอกว่ากูไม่แน่จริง <coughs> มึงก็บอกว่ากูไม่แน่จริงไม่แน่จริงไม่แน่จริงเหี้ยอะไรมึงไอ้สัตว์ฮะไม่แน่จริงเหี้ยอะไร ฮะ มึงเป็นควยอะไรมึงเป็นควยอะไรไอ้สัตว์มึงเป็นควยอะไรไม่แน่จริงเหี้ยอะไรไม่แน่จริงเหี้ยอะไรมึงไม่แน่จริงเหี้ยอะไรมึงอะฮะไม่แน่จริงเหี้ยอะไรมึง มึงก็บอกว่าเฮ้ยมึงไม่แน่จริงนี่หว่าโคมิฟูจิมึงไม่แน่จริงนี่เหี้ยแม่งเป็นเหี้ยอะไรกันหนาอะไรไอ้สัตว์มึง อะ ไอ้เหี้ยอะไร มึงก็บอกว่ากูไม่แน่จริงไอ้เหี้ย หาว่ากูไม่แน่จริงหาว่ากูไม่เหมือนไอ้พวกเหี้ยนั่นน่ะ เออมึงบอกว่าเอ้ยมึงไม่ลองไม่อวดรวยเลยไอ้เหี้ยแม่งไม่หาว่ากูคนอย่างกูไม่อวดรวยเหรอกูไม่อวดไอ้เหี้ยกูมีเงินก็จริงกูรวยก็จริงแต่กูไม่อวดไอ้ควย กูพูดง่ายๆว่ากูไม่อวดไอ้เหี้ยไม่เหมือนพวกมึงหรอกไอ้สัตว์ กินข้าวกันครับ มึงไม่อวดรวยเหมือนพวกมึงไงไอ้เหี้ย มึงไม่อวดรวยเหมือนพวกมึงไง พูดแค่นั้นแหละ กูไม่ได้อวดรวยเหมือนพวกมึงไงเหี้ย เดี๋ยวบอก เฮ้ยก็ไม่ฟูจิวะแน่จริงมึงโชว์เงินมาดิมึงไม่อวดรวยมึงรวยมึงก็โชว์เงินมากูดูสิไอ้เหี้ยเขาอยากเห็นกันเนี่ย มันเสือกอะไรกับกูไอ้สัตว์ เสือกอะไรมึงเสือกอะไรก่อนไอ้เหี้ยเสือกควยอะไรมึงไอ้เหี้ยแล้วไม่กูอวดรวยมึงเหี้ยอะไรกูไม่ใช่คนอย่างนั้นไอ้เหี้ย หาว่ากูอวดรวยกูไม่ได้อวดรวยไอ้เหี้ย มึงมาถามกูส้นตีนใส่เตะเมียอีกไงเว้นไอ้หอกหัก เขากำลังไอ้นี่กันอยู่เว้ย แถวบ้านกูมันก็มีอย่างเงี้ยแหละไอ้เหี้ยไอ้พวกสมองไปถึง 84,000 เซลล์เนี่ย มึงอย่าพูดให้เปลืองน้ำลายนะเดี๋ยวมึงจะตายไม่กี่วันนะไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยแม่ง อย่างงี้มันต้องบ่นนี่แม่งแล้วบอกว่าเฮ้ยมึงก็ไม่แน่จริงนะบอกว่าเฮ้ยมึงนี่มันอะไรของมึงเนี่ยโคมิฟูจิมึงก็ไป อะไรของมึงมึงก็ไม่ขอเอามึงก็ไม่เหี้ยอะไรขอเอาเหี้ยอะไรอีก ขอเอาอะไรอีกฮะ ไอ้กูไปไอ้นั่นไงเป็นไล่ไอ้หานั่นไงโอ้ยเหี้ยจะเป็นไล่มันทำเหี้ยอะไรสัส ไปบอกว่าเอ้ยโคมิฟูจิวาระมึงไม่แน่จริงว่ะมึงไม่แน่จริงเหมือนไอ้พวกคนรวยที่แบบ แม่งไม่แน่จริงมึงไม่ซื้อรถเฟอร์รารี่ไม่ซื้อแลมโบไม่ซื้อเหี้ยอะไรอ้าวตัวสวนกลับครับไอ้เหี้ย กูก็มีไอ้เหี้ยแต่กูไม่อยากซื้อกูมีตังค์กูไม่อยากซื้อหรอกไอ้สัตว์กูอยากได้นิสสันสกายไลน์ GTR R34 ในชีวิตกูไอ้เหี้ย แล้วมึงก็เป็นควยอะไรกันนักหนาอะไรไอ้เหี้ยแม่งมึงก็เอาแต่ว่าเฮ้ยไม่เป็นอะไรอย่างนั้นนะไอ้เหี้ยแม่งฮะ มันต้องมานั่งบ่นงี้เนี่ยแหละครับไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์ หาว่ากูแม่งไม่ได้อะไรมึงก็หาว่ากูแบบนี้แล้วมึงก็บอกว่าเฮ้ยโคมิฟูจิวาระมึงนี่เอารัดเอาเปรียบไอ้เหี้ยมึงขายของแพงเกินไปอะแต่คุณภาพมึงดีแต่มึงขายเสือกขายแพงนะไอ้เหี้ย ขายแพงเหี้ยอะไรล่ะขายแพงอะไรมึง กูไม่ได้ขายแพงไอ้เหี้ย กูบอกไว้ก่อน กูไม่ได้ขายแพงไอ้สัส แต่มึงก็บอกว่าเฮ้ยโคมิฟูจิวาระมึงไม่แน่จริงมึงอย่ามาพูดไอ้เหี้ยมึงไม่รวยมึงรวยแต่เปลือกไอ้เหี้ยมึงยังไม่แน่จริงรวยกูรวยจริงแต่มึงไม่รู้อ่ะกูรวยไอ้เหี้ยแต่กูไม่อวดไอ้เหี้ย กูพูดง่ายๆว่ากูไม่อวดไอ้เหี้ย กูไม่อวดไอ้สัส คือมึงหาว่ากูไม่อวดแล้วมึงก็บอกว่าเฮ้ยมึงรวยไม่จริงนี่หว่ารวยแต่เปลือกเหรอมึงเป็นควยอะไรกันนักหนาอะไรฮะไอ้เหี้ย ไอ้เวรเฮ้ย มึงก็หาว่ากูรวยแต่เปลือก เป็นเหี้ยอะไรนักหนาอะไรไอ้สัส ไอ้เหี้ยแม่งควยแม่งควยมึงหาว่ากูรวยแต่เปลือกนะไอ้สัส ไอ้เหี้ย นะครับกูต้องบอกมานั่งบ่นเนี่ยเห็นไหมเนี่ย มันมีอะไรจะพูดแล้วกูไปแล้วกินข้าวก่อนให้เรียบร้อย